เออเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆเออ เฮียนครับพี่น้องเอ้ยเจ้าหน่อยก็สิได้ขายหมักแตงได้เด้นี่ อ่าเด้อหมักแตงเด้อหมักแตงเด้อพี่น้องเด้อซื้อหมักแตงเด้อซื้อหมักแตง ชอบไหมชอบไหม ชอบไหมเด้อซื้อหมักแตงเด้อ เออ จะว่ายังมาทันไว้ใจเด้ตัวนี้ได้ ค่อยๆดิ เชะเชะเชะ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อระวังเออ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเด้งค่อยๆเด้งเออ ค่อยๆเออประมาณทำนี้เอาประมาณทำนี้เอานี่แหละอย่าพาข่อยลงโค้งได้เด้อ โอ้กำแพงวัดกำแพงวัด โอ้ บ่จิตเคยเอากำแพงวัดเด้พี่น้องเอ้ย อ่าบ่มีใส่บ่มีเบรกเนาะโอ้เออระวังเด้อกำแพงเฮือนเด้อกำแพงเฮือนเด้อบ่เป็นหยังบ่เออ เออ อ่าเฮียนค่ะเฮียนขับซาเล้งรอบ้านพี่น้องมื้อนี้จักเท่าไหนเด้มื้อนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าอยู่ในมือเด้ออยู่ในมือ กั้นใจ โดยพ่อแม่พี่น้องกับทักทายสบายดีเด้อน้องพ่อพี่น้องเอ้ยกับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่จิต อุทุมพรคือเก่า คือมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองก็พาอ่ากันมาแต่นาเนาะอ่าว่าแล้วก็ อ่าบ่จิตเองนะเอาซาเล้งเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าไปซ่อมแซม อ่ากระบิวใหม่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยนี่เด้ อ่าเปลี่ยนใหม่ อ่าสองแสนห้าพันอันนี้พี่น้องเอ้ย อ่ากลับมาบัดอ่าทั้งสามีนาน้องมีนาเพิ่นบัดอยากลองขี่เนาะพอดีเลยแหละพี่น้องสิเอาเงินเนาะเอาเงินเอาไป ให้ช่างเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าและเพิ่นบอกว่าอยากลองขี่เบิ่งเนาะอ่าบ่เคยขับจักเทื่อซาเล้งนี่ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นทางอันน่ะอ้ายเนาะพ่อพี่น้องอ่าอ้ายหักเพิ่นอ่าซื้อให้อันนี้ก็ได้อ่าแต่พอเพิ่นเฮียนพุ่นแหละเนาะ <laughs> ก็บัดนี้เนาะพ่อพี่น้องสิพากันอ่าขับ อ่าไปจ่ายเงินแล้วบัดนี้ก็ได้เปลี่ยนใหม่ไหมเอ่ย อ่านี่นี่นี่เปลี่ยนอันนี้ นี่นี่ อันนี้ใหม่เด้นี่เด้ อันนี้เด้ เด้กระบิวใหม่นี่เด้
เสียเงินเบิดแล้ว
โยเนาะก็เสียเด้เนาะมัน อันนี้สองแสนอ่าสองแสนห้าพัน แพงบ่ เอาสบายดีดู
สบายดี
หม้อยังน่ะ
จันเข้ามา
จันเข้ามา เอ <laughs> โดยโดยพี่น้องเอ้ย เอาขี่รถกันบ่ให้เพิ่นขับได้ไหมเอ้ยน่ะ เออ ขับไปขายของเนาะเอ้ยอีดีได้เจ้าบ่ขึ้นมาแม่ขึ้นน้ำลูกไผ่ดู ให้ให้ลูกไผ่เป็นคนขับ ฮะบ่บ่ เออเอาสบายดีก่อนเออกินมาช่างอันนี้
กินกล้วยโดย
เอ้ยสบายดีเบิ่งเบิ่งว่าเบิ่งบ่จิตขับลงก่อน บ่จิตลงก่อนเนาะเห็นว่าก็ได้ <laughs> เออ
เดี๋ยวไปตำเฮือนเขาเฮ็ด ตำเฮือนก็เจ้าเฮ็ดอะไรเนาะ
ฮะ อืม ไม่ได้ บัตรที่หนึ่งบัตรเอาเดิมเดิมเปิดกุญแจเนาะ
มา
อืม อืม มาได้เลย เปลี่ยนวิวใหม่นี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลองลองดูนะ <laughs> มันคือไหลวะจิต
ย่า
ยังใช้เด้งเอาไปเลย
ฮะ
ใช้เด้งเอาไปเลย
ไปแป้งเลยสิเฮียนครับว่ะ
พักเขาไหนเนี่ยเด็กเนี่ย
ฮะ
พักเขาไหนเนี่ย
ย่านนี่ย่านไปฟังหนึ่ง
ฮะ
ย่านมันเอียงว่ะ
อัน
อ่า
กูจะพักกินอันพนาว่าจะเป็นรถอยู่เหรอ เท่ไป
เอา สิเปงได้พี่น้องเอ้ยหมักแตงมันน่ะนะเป็นหมากไงแล้วเลย <laughs> หมักแตงเป็นหมากไงนะต้องเริ่มเปงนะบัดนี้ก็ได้
มามามา
แกงด้วยนะ
อ่าฮะ อ่าแม่นแม่นซ้ำนั่นเลยอ่ะ
อย่าออกได้ยังอย่าออกได้
เออ
อย่า
เออ
เอามันคืออะไรอ่ะ
เออ
ฮะ
ไปไป ไปค่อยได้โอ้ตัว
อันนี้มัน
บ่จิตเองก็แบบอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงเนาะอืมโอเค อันนี้คือเลขหนึ่งเด้อเลขหนึ่งเด้อนี่เนี่ยเอาเลขสองครับมันจังมาโหลดเลขสองเหยียบอันหนึ่ง
ไปแล้ววะ
อ่าเลขสองแล้ว เอาเด้อเด้อ ไปจ่ายเงินเพิ่นก่อน อ่า อยู่กับมือเด้อฮะ แปลงเรียบร้อยแล้ว
ไอ้นี่นะบิดมันคือว่าไป
อ่าไปบิดไปได้ไหมเออ เออ เบรกเด้อจะลืมเบรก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 เออ
ย่านโอ้ยเจมันไปเอียงไปพังหนึ่งอ่ะ
ฮะ เอาต้องลองนี่แหละ <laughs> แม่เอ้ยแม่มาขึ้นน้ำลูกให้แม่ บ่บ่ เออ อืม อ่าเด็กหนึ่งเด็กหนึ่งถอยหลังเออ เอาเด็กว่าง
หนึ่งแล้ว
เออเอาเด็กหนึ่งบัดหนึ่ง อึ๊บโอเค ไป อึ๊บอึ๊บเด้งเด้งนะมือ เด้งเลยเออ
อ๋อยากเลย
อ่า ไปเลยไปเลย
มันมาล่มวะ
<laughs> เออ
มันเสียง มันเสียงฟังนะ
ย่านได้ปะเนี่ย ฮะ บ่อืมมันอยู่ในมือนี่นะอยู่ในมือ
นะ
อ่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเออ อืมเอออยู่ในมือเด้อเจ้าบ่ต้องครึ่งอย่างอยู่ในมือครึ่งเต็มมือชื่อ ครึ่งเต็มมือชื่อเด้อ เออ เออค่อยๆค่อยๆเด้งแน่เด้อค่อยๆเด้งเออค่อยๆเด้งโอ้เออ ไปได้ไหม
เป็นตาย่านอะไรเนี่ยเอ๊ะ
เอ อไปไปอีก เออมากาซื้อน้ำหุ่นพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย ไปไปเร่งเร่งไป อืม เออโอ้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอืม
ไม่ได้อยาก
อืมอ่า ไปไปไปเลยอืม เดี๋ยวนะ อ่าค่อยๆค่อยๆก่อนอ่า เฮ้ยเนาะอ่า เออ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  บิดมาทางนี้นะโอเคค่อยๆค่อยๆค่อยๆนี่เด้อค่อยๆเอออยู่ในมือเจ้าอยู่ในมือเจ้าเออเออ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อ่าเอออยู่ในมือเด้ออยู่ในมือเด้อ อยู่ในมือเโอ้โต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 ออกไปหนึ่งออกไป เออไป ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่า
ไม่ทราบ
ว้าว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 ระวังนี่ระวัง
แค่
เจ้าก็เออเออแบบนั้นอยู่ในมืออยู่ในมือ หัดเลยพี่น้องหัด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 เออค่อยๆค่อยๆอยู่ในมือ ค่อยๆเฮ้หนึ่ง ออกเด้อ เออเออเออสู้แบบนั้นแหละอยู่ในมือ เออ เออไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เออ
ดูเอง
เออ มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ให้ได้มาทางนี้ให้ได้อืม เออ ต้องเฮียนขับเลยเนาะโอ้ระวังเขาเลยพอแล้วเออนี่แหละที่นี่บ่
นี่นะเนาะย่านด้วยนี่
เอ อย่านบ่
ย่าน
เออย่านเนาะ เออมัดไว้ก่อนก็ได้อืม อืม
เฮ้ยนะ
เออเอาโอเค
โอ้เผื่อไม่ เผื่อไม่
โอเคโอเคถ่ายอยู่นี่ถ่ายเด้อ จ่ายเงินก่อน อ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเนาะอ่าผมกินนี่ก็เพราะว่ารถจอดไว้เฮิงแล้วพี่น้องเพราะว่าเฮาอ่าบ่ทันใช้งานเนาะบัดนี้ใช้งานก็ ก็เลยสอบแน่พี่น้องเอ้ย เอออ่ะครับอืม
โอ้นี่แสดงว่าถ่ายว่า
เออ โอเค อ่าสองเซนเท่าไหร่ก็
เออมาจ่ายให้แน่
สองห้าโอเคอ่ะ
อุ้มหลานมึงแน่นี่
ยังไง
อุ้มอุ้มหลานมึงเนี่ย
โอ้ยเนาะ สบายดีสบายดี
สบายดี
มาแต่ไทยใหม่บ่
โอ้ยมาหลายมือเลยแหละ
อันแล้วเนาะมาแต่ไทยใหม่แต่เก่าคือเอิ้นเสียได้แต่เก่าเนาะ
บ่เสียแล้ว
เออ
มีแต่เฮีย
เออ <laughs> ไม่ได้เฮียบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเฮียบ่
บ่
เออ เอาลูกบ่นั่นน่ะ
บ่หลาน
นานบ่ อืมโอเคโอเค มาจ่ายอ่าเงินค่าซาเล้ง เออไปไปไปโอเคอ่าไปก่อนไปก่อนนะอยู่ดีมีแฮง อืม ไปก่อนพี่น้องเอ้ยอืม <laughs> เออ ฮะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งข่อยเสียงไว้ให้เบิ่ง อืมชงกระเปียกพี่น้องเอ้ยมาแต่ฮดมักแตงอืมไปจิตเองก็ได้มามาเอานี่เอาไปจิตช่วยเอง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวระวังระวังอ่ามันถึงอันนี้จับกันเงินเนี่ย
อะไรเนี่ย
อ่าเพราะว่า เงินบ่จิตให้สามแสนเนี่ยแต่ว่าเพิ่นผ่อนมาให้แล้ว อ่าของกินเจ้าใช้ได้ยังพี่
เลขสอง
แม่นใช่ปะ เมืองเขาขับง่ายๆง่ายๆสังขับนะ
คนขับเป็นกับคนขับบ่เป็นเนาะพี่น้อง
ง่ายเด้ขับมันได้บ่ได้ยากเด้ อ่า เอาแล้วนี่คือเรื่องนึงนี่วิธีใหม่ก็บ่ยากใช่ไหม อ่า
มามา
อีกบ่
เอาอีก
เออ
ไปฮอดพุ่นเลยอ่ะ
เออ <laughs> ชวนอีก
เอออยากเป็นแล้ว
เออ เออมันบ่มีวันน่ะกว้างเนาะ
มีแล้วเนาะ
อ่าได้ได้อันนี้เล็กหนึ่ง เออเล็กหนึ่งแล้วนี่เอาอีกได้บ่
ใช่
เล็กหนึ่งแล้ว เออ
ไม่ใช่เล็กสองอ่ะ
เออเขาก็บีบไปอีกหน่อยนึง เออเล็กสองมานี่ หยิบไปเลย
ใช่ ขอบคุณ
มันลอยบ่
เหยียบอะไร
เออ
เอาเลขหนึ่ง
เพราะเลขสองมันบ่เป็นหยัง ลอยเลยบ่ เบิ่ง
เออได้แล้ว
เออ ไป เออ ค่อยๆเด้อระวังเด้อ เอออยู่ในมือเฮาตัวนี้น่ะใส่เด้งเนี่ยเฮาบ่ได้เออเฮาบ่ได้ครึ่งว่าย่านมันล่ม อ่ามันอยู่ในมือเฮาพูดว่าเจ้าเห็นบ่มาระวังเด้อมาเลยให้หมอบคักแค่มานะออกแม่ออกแม่เออ เออเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆเออ เขียนครับพี่น้องเอ้ยเจ้าหน่อยก็สิได้ขายหมักแตงได้เด้นี่ อ่าเด้อหมักแตงเด้อหมักแตงเด้อพี่น้องเด้อซื้อหมักแตงเด้อซื้อหมักแตง ชอบไหมชอบไหม ชอบไหมเด้อซื้อหมักแตงเด้อ เออ เอ๊บเออพี่น้องโอ้ได้เรื่องได้เรื่องโอ้โหเสียงแปลกๆไปไปไป ว้ายไปไปไปเด็กหนึ่งได้ไหม เออเด็กหนึ่งเด็กหนึ่งเด็กหนึ่งเด้อ เด็กหนึ่งไม่ถอยหลัง อืมอืม เออได้เลยป่ะเออคือได้ป่ะจะจะพอย่องจะพอย่องห่านเห็นบ่จะพอย่องบ่อยู่ อ่าเด็กหนึ่งเด็กหนึ่งเด้ออืม อืม ไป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 เออปึ๊บบึกจำบึกบึกจำบึกบึกจำบึกพี่น้องเอ้ยไปโอ้โห อ๊บอ๊บอ๊บไปไปได้ไหม
ไปทางไหน
เออเด็กหนึ่งเนี่ย เออ ไป ได้ป่ะ อ่าเออ <laughs> เดี๋ยวมันจะลงก่อน มันคาดิเออ เออ ดิ่งน้ำเน่เออ เออเออ มา เอาแบบง่ายๆเนาะ เออ เบรกก่อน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  เออเบรกก่อนเบรกเบรกเด้อเบรกเบรกเออให้รถเขาเจ้ามาก่อนนะคันเบรกนี่ ไป
ยังไง
อ่าแฮม หายใจเรื่อยๆก่อนพี่น้องมาจิตเด้อ เบรกเบรกเบรก ย่านย่าน ไล่อยู่ป่ะไปไปเออ
เพราะมันบอก
เออขาไม่คานพี่น้องเลยขาไม่เนาะอืมอืมเออ เออ
ขึ้นขึ้น
เออเออได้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  หักหักไปทางน้ำในเด้อเออเออมันมันเฮแล้วค่อยๆนะเฮ้ยค่อยๆค่อยๆเออค่อยๆค่อยๆเออเออค่อยๆเออ เออ
ปล่อยเลยเยอะ
ฮะ โอ้เจ้าว่ายังมาทันไว้ใจเด้ตัวนี้ได้ ค่อยๆดิ เชะเชะเชะ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเลยระวังเลยระวังเลยระวังเออ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆดิค่อยๆดิเออ ค่อยๆเออประมาณทำนี้เอาประมาณทำนี้เอานี่แหละอย่าพาข่อยลงโค้งได้เลย เออเอาเอา ในเรื่องในเรื่องพี่น้องเลย มาฮอดเฮือนไก่เฮือนเนาะเบิ่งคักแล้วมันจะ
แค่นี้
เออ วงมุนเลยก็ได้เอาเป็นไงนะ
ใช่
เออเออเอาอืม ไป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 เออเอาปามือมึงเดียวอีกได้ละ เออเอาโอเคโอเค อ่าชอบไหมชอบไหม เออ เออ ไปกลับบ่หรือว่าจังไง เออกลับกลับกลับไปไหนล่ะเออวงนึงก็ได้ เออ
โอ้ยยานเลย
ฮะ อ่าต้องถอยก่อนมามาสิถอยก่อน ไปเลยอ่ะไปเลยเออ วงนี้ก็ได้นี่มานี่
ไง
อ่ามานี่มาอยู่อยู่เจนี่ อ่ามาเจนี่ก็แวบสิเลยเจอโอ้เฮือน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  เฮือนเด้อเฮือนเออไปไป มาอย่างหักเลย นี่เออเออ
นี่นี่เนาะ
เออบิดบิดบิด
เออเดินกัน
ฮะ ฮะกินครับเลย กั้นหายใจอยู่ เออ เอ้ยเนาะเบิ่ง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 เอากัน อ่ามันก็สบาย
ไหวด้วยเหรอ ฮะ
โอ้ยเนาะ ชอบชอบไม่ก้อนว่ะเออ เออ
ไป
เอาเอา
เอา เอามันคือไหลเลยอ้าวมันไหลเลย
โอ้ เอาขึ้น อ่า
จะใส่แรงยังนี่นะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนโอเคเบรกไว้ก่อนโอเค ไปก่อนไปก่อนเออ เออค่อยๆเด้ออยู่น้ำตีนเด้อโอ้เสียงไวแท้โอ้โหเบรกเบรกแน่เด้อเบรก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  อย่าพ่ออย่าพ่อเด้งแห้งยังไม่ทันเป็นนั่น
โอ้ ยใจเย็นๆ
เออเจ้าหันใจห้อนเบิ่งครั้งแล้ว
เอามันไม่เพียง
เออฮ่าเออ
บ่เป็นนั่นเลยนี่นะ
ได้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 อืม
โอ้ให้เราส่งกัน
โอ้เบรกก่อนเบรกก่อนอ่าเลยเบรกก่อน เออไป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  เออเออเบรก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  เจ้าจะบิดแห้งเจ้าจะบิดแห้งไม่เห็นครับนั่น เออ เวลาเชื่อเลยมันไม่ได้คือนั่นไหน อ่าค่อยๆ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 ในมือนั่นค่อยๆเด้อค่อยๆเออเออแบบนี้แหละแบบนี้แหละผู้ดีงามแบบนี้นะ เออเจ้าไม่ต้องขับแห้งเออประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ เออ เบรกเบรกเด้อเบรกเด้อเบรกเด้ออ่า เออเบรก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 เออเอออยู่ในมือเจ้าแหละ เออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ เออคือแล้วคือแล้วคือแล้ว
เดี๋ยว
อืม เออนักบ่บ่ได้นัก
มันเอียงทำเลย
เออ เออหันเห็นบ่อยู่ในมือเจ้าน่ะเออมันอยู่ในมือเจ้าได้นี่ เออเห็นจังได ไปต่อ เออ เอาเออลองก็ลองอ่ะ
ลองดู
เออ เออไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยอ่าได้ครับได้กับบ่บ่อยากยาเลยพี่น้องเบิ่งกันแล้วไปเอออืม เออไป อืม
อ้าวมันไม่ได้ฆ่าเลย
ฮะ
มันไม่ได้ฆ่า
เออ ไปได้ป่ะ เอานี่มันค่าขี้ดินนี่เออ อึบอ่า เอาดีเด้อบัดนี้เออบิดไปบิดไป ไป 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 เออไปเลย อ่าค่อยขับไปเด้อบัดนี้เด้อเจ้าจะดิ่งเฮงเด้อเจ้าจะดิ่งเฮงเด้อค่อยๆค่อยๆเอออันนี้ยังได้ชมอยู่นี่เด้อกลับไปกลับมาอยู่แล้วมื้อนี้ เออเฮียนก่อนโอ้เริ่มแล้วเริ่มสบายแล้ว เออ เออค่อยขับไปนี่แหละ
มันเอียงมันบลมบ่
เออ มันเอียงมันบ่ล่มหรอกเพียงแต่ว่ามันอยู่ในมือเจ้าน่ะ อ่าอยู่ในมือเจ้าตัวนี้นะเออ หากเพียงแต่ว่าเจ้าจะขับไวเด้อตอนนี้เด้อจะเร่งเฮงเออเด็กสามเนี่ย เออเออโอเคบัดนี้ค่อยวิทย์ไปบัดนี้ นะพวกนี้เรียกซองพี่น้องเอ้ยอ่าเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วโอ้เป็นไวเด้อเพิ่นไปเลยเด้อ อ่าบุงมุนเลย เออ เลยไปเลย ไปเลยขึ้นเลย เออไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเออ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไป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 เออ เออไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอเคโอเค เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งข้างนี้น้ำเออ ไปเรื่อยไปบิดไปบิดบิดเออบิดเออเออ เออไปเลยไปเลย อ่า อ่า เบรกเด็กชองก็ได้คันว่าอยากอันนั้นมันบ่เกินก็ได้ เออเออเด็กช่องมานี่เออ เออ
อะไรยัง
เด็กช่อง อันนี้เออไปเลยบัดนี้ เอออ้าวไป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 อยู่ในมือเด้ออยู่ในมือเด้อ เออ เออ
เรียกเลย
เอาเนาะมันสามโลเนาะ เออพี่น้องเฮียนไปก่อนเนาะเฮียนไปก่อน อ่ามีรถใหญ่ขี่สอนรถใหญ่เนาะ เออ
ไหว
เออเจ้าก็จะขับไวเด้ออ่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไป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  อยู่ในมือว้าวว้าว อ่ะค่อยเร่งค่อยเร่งอ่าเออถอยหลังก่อนเอออยู่ในมือเออไปนั่นแหละ เออ โอ้เกือบลงคลองพี่น้องเลย อ่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเออ เออเออเอออยู่ในมือเจ้าเด้ออยู่ในมือเจ้าเด้อ เออเออได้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 เออ ไปบิดไปบิดไป วุ่นวุ่นวุ่นมายังทางนี้ไปเลย เออ เออเออเอออยู่ในมือเจ้าเด้ออยู่ในมืออยู่ในมือเอออย่าเข้าไปอย่าเข้าไป อ่ากลางฟ้ากลางร้อนเออระวังระวัง เอ้ยระวังเด้อระวังระวัง เออไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เออพี่น้องอ่าค่อยๆเด้อค่อยๆเด้ออ่าค่อยๆค่อยๆเออ เออตัวนี้ค่อยๆค่อยๆเออแม่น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  เออระวังระวัง คุณได้เพิ่นเบิ่งอยู่เด้เพิ่นย่านเด้เหมือนว่าเบิ่งอย่างนี้นี่ได เฮียนครับเฮียนครับเด้อ เออไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเออเข้าท่าเข้าท่า โอ้กำแพงวัดกำแพงวัด โอ้ บ่จิตเคยเอากำแพงวัดเด้พี่น้องเอ้ย อ่าบ่มีใส่บ่มีเบรกเนาะโอ้ ระวังเลยระวังเลย
อ๋อมาทางไหนนี่
เออ
มาทางไหนนี่
มาแต่เฮือนพุ่นแหละ
โอ้
กลับไปกลับมาอยู่เอาสบายดี
มาเทือน โอ้สบายดีเด้อบ่าวจิตกับน้องมีนา
ให้เพิ่นเฮียนให้เพิ่นเฮียนครับซาเด้ง
โอ้ก็จะเพิ่นออกไปซื้อเครื่องซื้อหยังเนาะ
แม่นขายหมกแตงแล้ว
หลายแน่ทั้งที่บ่าวจิตพาเวียกพางานกะให้น้องเพิ่นออกไป
แม่น
ทางได้เลยนะ
โดยโดย โอ้กลับมาแต่ทางหมู่บางแงว
เออ
ไปใช้ต่อ
มา มาเยี่ยมน้องเพิ่นนี่แน่
เออ
เพื่อน
เมื่อบ่วันนี้
โดย
ไปสายนี่กะกั้นหายใจต่อเด้อเออเดี๋ยวสิกั้นหายใจต่อ
เอาลองมึงลองมึง
เอ อหักใครแน่ได้ละเบิ่งเถอะนะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอย่าไว้เด้ออย่าไว้เด้อ เออได้เลยมั้งได้เลยบ่บัดนี้กล้าว่าได้บ่บัดนี้ ยังบ่ทันได้อยู่ ยังบ่ทันสิ้นบ่
เออ
เอาเนาะตัวไปเหยียบตัวไปเหยียบตอมันเนาะ มันก็มันก็เต้นเลยเออเออระวังเด้อกระแพงเฮือนเด้อกระแพงเฮือนเด้อบ่เป็นหยังบ่เออ เออ อ่าเฮียนค่ะเฮียนขับซาเล้งรอบ้านพี่น้องมื้อนี้จักเท่าไหนเลยมื้อนี้ เอา ฮึบเอา เอา เอากระแพงเฮือนกระแพงเฮือนระวังเลยโอ้เสียงแปลกๆเออ ฮะ
สอง
เอาเด็กชองก่อนนี่แหละอันนี้เด็กชองแล้วว่านี่ เออค่อยขับไปก่อนอ่าค่อยขับไปก่อนนะอันนี้สามก็ได้ เออเออย่านบ่เออเอออยู่ในมือเด้อค่อยๆขับเดินนี่เด้อ
ผู้ใหญ่
เออเอออ่าอึบอ่าฮึบฮึบอ่าอยู่ในมือเด้ออยู่ในมือ <laughs> กั้นใจ อยู่ทางไหนล่ะโอ้ยกระแพงวัดกระแพงเฮือนกระแพงเฮือนเออโอ้มือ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 อยู่ในมือจ้ะนะ เออเออ เออได้แล้วได้แล้วเออ อืมเออ
ใจร้อน
อืม อืม เอาเอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยไปทางนั้นทางนั้นเลยโอเคโอเคได้แล้วได้แล้วอ่าถือว่าผ่านแล้วล่ะเออเออค่อยขับไปเรื่อยๆเดี๋ยวมือต่อไปสินะ อ่าเอาไปนะเนาะ
ว้าว
เอาไปนะเด้มือต่อไปเพราะว่ามีจุงมีจักน้ำเน่เนาะเออ อืมเออได้แล้วพี่น้องได้แล้วบัดนี้เออ เออเอาโอ้ ได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้ว อืมเออ ได้แล้วได้แล้ว มือเดียวเท่านั้นไปแล้ว เออ เออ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 
อะไรวะ
เก่ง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  โอ้พี่น้องเอ้ยก็คือสีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาไว้ใจแล้วพี่น้องสีพยายามไว้ใจเด้อตอนนี้เด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าคือทั้งบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องอ่าให้ทั้งน้องมีนาเพิ่นเฮียนขับรถซาเล้งเนาะพ่อพี่น้องเนาะตอนนี้บ่จิตเองกำลังอ่าอ่าแบบ ไว้ใจเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะหวังว่าเพิ่นสิบ่ให้ผิดหวังเนาะเพราะว่าบ่จิตเองยังบ่ได้ครึ่งตัวเลยตอนนี้เนาะ <laughs> เออเอาได้แล้วได้แล้ว เออเป็นจังไดบัดนี้ขึ้นได้บ่
ไม่ได้
เออเด็กหนึ่งเด้อเด็กหนึ่ง เออ
ต้องใช้อะไรเนี่ย
กับเออมามาโค้งๆพี่ก่อนอ่าโค้งๆพี่ก่อนเออ เด็กว่างเด็กว่าง เออ เอออ้าวหักไปเลย เอออ่า ขึ้นเฮือนนะบัดนี้ วิธีขึ้นเฮือนนะบัดนี้ได้ อ่าเอาเด้อเด้อ เบรกเบรกเบรกเออโอ้ยมอดเลยเด้อมอดก่อน อืม อืม <laughs> เจ็บบ่
โอ้ยเจ็บเลยนี่นะ ขึงนี่ค่ะ
เจ้าบ่เป็นนี่เชื่อ
บ่
บัดเจ้าเป็นมันก็บ่ได้
ไม่ได้ยากแบบนี้วะ
ยากเด้ มันบ่ได้ยากได้ล่ะ เอ้ย
ทำไมทำไม
ครั้งแรก
มาขี่มาขี่นะมาขี่
แม่เอ้ย บ่ขี่นำบ่ มาหับเอาได้นี่น่ะ มาหับเอาเจ้าได้ เออ
รอบเดียวดิรอบเดียวดิ
เลย เออไป ฮะ ฮะ เอาดีแล้วนี่ไป <laughs> ย่านเลยเนาะย่านแล้วพี่น้องเอ้ยอืม อ่าเป็นจังไดเคยขี่อยู่บ่ซาเล้ง บ่เคยขี่ บ่อยากลองบ่เขาเป็นคนขับเลยล่ะ
อีหยัง
เออ เออเอาเอาโอเคพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวสิเอาซาเล้งมาไว้ก่อนมาไว้นี่เนาะแม่เนาะอืมเอาอ่าจับไปกล้องเด้อ ฮ่า มาเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ด้วยกันอืม
ปอหลานเขาคือเงียบเดี๋ยวพี่เรา
อืมเพราะว่ามื้อนี้น่ะมากะค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
เมน
เดี๋ยว
เมื่อยที่ขับเฉลงนี่
เมื่อยบ่
ครึ่งเอาเชียว
เอายังบ่ดื้อ
อืมมันมันครึ่งมาสั่น
มัน มันเอียงนี่ค่ะ
เบิ่งสิบอกมันอยู่ในมือนี่ไง
ขอนได้บ่
ฮะ
มันมือนะ มันอยู่ในมือนี่เบิ่งเดียวก็ยังได้นี่ อันนี้ ว่างได้บ่เบิ่งไป นิดนึงอยู่อืมอืม ไป อ่า ยากดอก อ่าเห็นบ่ อ่า
ลองลองเขาด้วยค่ะถ้ามีนายเชียร์เขาเองเหรอ
ฮะ บ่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 
น่ะ <laughs> เดี๋ยวชินเลยเลยที่
เออ นี่พี่น้องเอ้ยอ่ามันก็ นั่นมันอยู่นี่
ใช่
อ่า ง่ายเลยนี่ ง่ายเลยนี่ อ่าที่เขามันก็เขากล้า
เอาเข้าด้วยค่ะ
เขากล้านี่เขากล้านะ คือนี่มันติดน้ำมือเขานี่แหละติดน้ำแม่ค่ะ อ่า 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 อ่า
เรียบร้อยดิ
เนี่ย
ได้บ่
ได้เลย
มันยังบ่ดื้อบ่เนาะ
เออ
มันยังมันขน
อืม
เจ็บบ่นั่น
อืม
มันเอียงพังหนึ่งแล้วเขาต้องครึ่งบ่
นี่ไง ครับนี่บริครึ่งนี่อยู่ในมือนี่ นี่นี่
บ่เขาย่านมันปีนแหม
บ่บิน
บ่
แมนอยู่ในมือนี่นี่นี่มันอยู่ในเข่ามันนี่ นี่
อืม
สิสิ บ่เป็นหยังอืมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปึ๊บอืม อืม พับได้บัดนี้ได้
จะเสียไปหน้าบ่
บ่ว่าเมื่อใดเฮาแบบอ่าสิเอาจักรสิหรือว่าสิไปปิดมันแตงมาน่ะ
อ๋อ
อ่าเฮาจึงเอาสลิงไปบัดนี้ อ่าบ่ยากพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เอา มานี่
เออ
แล้วแล้ว
ได้แล้วบ่ อ่ามาพี่น้องดอกคอก่อนเป็น อืม
ไป
มาพี่น้องคือสิอ่าประมาณนี้เด้อเนาะพี่น้องเอ้ยทางบ่จิตเองอ่ากับทางน้องมีนาเนาะอ่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำอ่าหลายหลายเนาะอ่าบัดนี้ก็คือว่าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้ก็
แม่น
อ่ามื้ออื่นก็ออกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าเนาะพ่อพี่น้อง
มีนาก็นั่งขายของคือเก่าพี่น้อง
อ่านั่งไขคอมคือเก่าเนาะ เอาโอเคเด้อเนาะอ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะอ่าสบายดี
โดยสบายดี
โดยโดยเอาโอเคพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยทางบ่จิตเองก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะอ่าคลิปหน้าพ้อกันพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ